บทเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน พบกับคุณครูโบวี่ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าประโยคคืออะไรและส่วนประกอบของประโยคนั้นมีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคนะคะว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำชนิดต่างๆที่นำมาเรียงต่อกันให้มีใจความสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงค่ะ
ภาคประธานก็คือส่วนที่เป็นผู้กระทำกิริยาต่างๆ จะมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้ ซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนามประกอบด้วยประธานและส่วนขยายประธาน ส่วนภาคแสดงนะคะก็คือส่วนที่แสดงอาการหรือแสดงการกระทำของประธาน ประกอบด้วยกริยา ส่วนขยายกริยา กรรมและส่วนขยายกรรมค่ะ
เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคแรก เต่าคลาน คำว่าเต่าเป็นคำนามจะอยู่ในภาคประธาน ซึ่งเต่าจะเป็นประธานของประโยค ประโยคที่สอง เขาดีใจ คำว่าเขาเป็นคำสรรพนามและเป็นประธานของประโยค ประโยคที่สาม รถยนต์คันนั้นแล่นเร็ว คำว่ารถยนต์คันนั้นจะอยู่ในส่วนภาคประธาน โดยรถยนต์เป็นประธาน ส่วนคำว่าคันนั้นเป็นส่วนขยายประธานค่ะ
เรามาดูตัวอย่างประโยคภาคแสดงกันนะคะ ประโยคแรก ไก่ขันแสบแก้วหู ตั้งแต่คำว่าขันแสบแก้วหู จะอยู่ในส่วนของภาคแสดง คำว่าขันเป็นกริยา คำว่าแสบแก้วหูเป็นส่วนขยายกริยา ต่อมานะคะ ประโยคที่สอง ลิงกินกล้วยอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่คำว่ากินกล้วยอย่างรวดเร็ว จะอยู่ในส่วนของภาคแสดง กินเป็นกริยา กล้วยเป็นกรรมอย่างรวดเร็ว เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ เกร็ดควรรู้ ส่วนขยายคือส่วนที่ขยายให้เนื้อความชัดเจนมากขึ้น ตัวอย่างประโยคที่ไม่มีกรรมหรือเรียกว่าอกรรมกริยานะคะ ปลาตัวใหญ่ว่ายน้ำ ปลาเป็นคำนามนะคะ เป็นประธาน ตัวใหญ่นะคะ เป็นส่วนขยายประธาน ส่วนว่ายน้ำนะคะ เป็นกริยาค่ะ ตัวอย่างประโยคที่มีกรรมหรือเรียกว่าสกรรมกริยา น้ำท่วมถนนสูงมาก คำว่าน้ำนะคะ เป็นคำนาม เป็นประธานนะคะ ท่วมเป็นกริยา ถนนเป็นกรรมนะคะ ส่วนคำว่าสูงมากนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ
และกว่าจะมีประโยคได้นั้นก็ต้องมีโครงสร้างด้วยนะจ๊ะ ซึ่งโครงสร้างนั้นแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือประโยคสองส่วน แบบที่สองก็คือประโยคสามส่วนจ้า มาดูประโยคสองส่วนกันก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนประกอบด้วยประธานแล้วก็กริยานะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างคำนามหรือสรรพนามเป็นประธาน และภาคแสดงเป็นคำกริยาที่เรียกว่ากริยาอกรรมนะคะ ก็คือกริยาที่ไม่มีกรรมค่ะ
ประโยคแรกนะคะ นักเรียนคุยกัน นักเรียนเป็นคำนาม คุยกันเป็นกริยาค่ะ
ประโยคที่สองน้องนอนหลับ น้องเป็นคำนาม นอนหลับเป็นกริยานะคะคำว่าน้องนอนหลับไม่จำเป็นต้องมีกรรมก็ได้นะคะ ก็เป็นใจความที่สมบูรณ์นะคะ
ประโยคที่สาม
เขาวิ่งนะคะ เขาเป็นคำสรรพนามนะคะ วิ่งเป็นคำกริยานะคะ และเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราอาจเติมส่วนขยายเข้าไป เช่น ชั้นป ห้า เสียงดังนะคะในที่นี้นะคะเราก็จะเติมในส่วนขยายประธานเข้าไปนะคะ ก็คือชั้นป ห้า และส่วนขยายกริยาคือเสียงดังนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นป ห้า คุยกันเสียงดัง ประโยคที่สองนะคะ ก็จะเติมในส่วนขยายประธานนะคะ ก็คือคำว่าของฉันนะคะ ก็จะเป็นน้องของฉันนอนหลับนะคะ ประโยคที่สามนะคะ เราจะเติมในส่วนขยายกริยานะคะ ก็คือคำว่าเร็วนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นเขาวิ่งเร็วค่ะ
รู้จักกับประโยคสองส่วนกันไปแล้วนะคะ เรามารู้จักกับประโยคสามส่วนกันบ้างนะคะ ประโยคสามส่วนนะคะจะประกอบไปด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง
เรามาดูตัวอย่างประโยคที่คำนามหรือคำสรรพนามนะคะ อยู่หลังคำกริยาที่เรียกว่ากริยาสกรรมนะคะ ก็คือต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ประโยคแรก ตำรวจสืบค้นข้อมูล ตำรวจเป็นคำนามนะคะ สืบค้นเป็นคำกริยานะคะ ข้อมูลนะคะเป็นกรรมนะคะ ซึ่งเป็นคำนาม ประโยคที่สองนะคะ เขาเตือนฉันคำว่าเขานะคะเป็นสรรพนามนะคะคำว่าเตือนนะคะเป็นคำกริยา ส่วนคำว่าฉันนะคะก็เป็นกรรมนะคะ เป็นคำสรรพนาม ดูตัวอย่างที่มีส่วนขยายประธานกันนะคะ ประโยคแรก เพื่อนร้องเพลง เพื่อนเป็นคำนาม ร้องเพลงเป็นคำกริยานะคะ เราจะเติมในส่วนขยายประธานก็คือคำว่าของเรานะคะ ก็จะเป็นเพื่อนของเราร้องเพลง ประโยคที่สองนะคะ เขาชอบเธอ เขาเป็นคำสรรพนาม ชอบเป็นคำกริยา เธอเป็นกรรมนะคะ เป็นคำสรรพนาม เราจะเติมในส่วนขยายประธานนะคะ ก็คือคำว่าคนนั้นก็จะเป็นเขาคนนั้นชอบเธอ ประโยคที่สามนะคะ มดกินน้ำหวาน มดเป็นคำนาม กินเป็นคำกริยา น้ำหวานเป็นกรรมนะคะ เป็นคำนาม เราจะเติมในส่วนขยายประธานกันนะคะ คือคำว่าตัวน้อยนะคะ ก็จะเป็นมดตัวน้อยกินน้ำหวาน ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่มีส่วนขยายประธานและส่วนขยายกริยานะคะ ประโยคแรก ช้างกินอ้อยนะคะ ช้างเป็นคำนาม กินเป็นกริยา อ้อยเป็นกรรมนะคะ เป็นคำนาม เราจะเติมในส่วนขยายกริยานะคะ ก็คือคำว่ารวดเร็วนะคะ ก็จะเป็นช้างกินอ้อยรวดเร็ว ประโยคที่สองนะคะ ท่านมองฉัน ท่านเป็นคำสรรพนาม มองเป็นกริยานะคะ ฉันเป็นกรรมนะคะ เป็นคำสรรพนาม เราจะเติมในส่วนขยายกริยานะคะ ก็คือคำว่าอย่างเอ็นดูนะคะ ก็จะเป็นท่านมองฉันอย่างเอ็นดู ประโยคสุดท้ายนะคะ ก็คือนกจิกหนอนนะคะ นกเป็นคำนาม จิกเป็นคำกริยานะคะ หนอนเป็นกรรมนะคะ เป็นคำนาม เราจะเติมส่วนขยายประธานนะคะ ก็คือคำว่าตัวสีเหลือง แล้วก็ส่วนขยายกริยานะคะ คือคำว่าตัวอ้วนเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นนกตัวสีเหลืองจิกหนอนตัวอ้วนค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ ภาคประธานก็คือบอกให้รู้ว่าใครหรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการ หรือเป็นเหตุการณ์ใดจะมีส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้นะคะ ประกอบไปด้วยประธานและส่วนขยายประธานค่ะ ส่วนภาคแสดงนะคะก็คือบอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนกรรมและส่วนขยายนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ประกอบไปด้วยกริยา ส่วนขยายกริยา กรรม และส่วนขยายกรรมค่ะ ในส่วนของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนนะคะ ประโยคสองส่วนไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ส่วนประโยคสามส่วนนะคะ ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ สิ่งที่เหมือนกันของสองประโยคนี้นะคะ ก็คือจะได้ใจความที่สมบูรณ์เหมือนกันค่ะ
เมื่อนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคและส่วนประกอบของประโยคแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกมนะคะ นักเรียนอ่านประโยคที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วมาวิเคราะห์ว่าประโยคนั้นเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนนะคะ พร้อมหรือยัง ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
ข้อหนึ่งนะคะ น้องกำลังแต่งตัว จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะก็คือประโยคสองส่วนค่ะ น้องเป็นประธาน กำลังแต่งตัวเป็นกริยานะคะ ประโยคนี้ไม่มีกรรมค่ะ ข้อสองนะคะ แม่ดูทีวี จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือประโยคสามส่วนนะคะ แม่เป็นประธาน ดูเป็นกริยา ทีวีเป็นกรรมค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ปู่อ่านหนังสือพิมพ์ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ ข้อนี้ก็คือ ประโยคสามส่วนค่ะ ปู่เป็นประธาน อ่านเป็นกริยา หนังสือเป็นกรรมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมอบหมายการบ้านให้นักเรียนนะคะ หน้า ยี่สิบหก แล้วก็หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ
ไงกันบ้างคะเราเรียนเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย